สวัสดีครับ ทะเลสีดำ ไม่มีแสงไฟ มองไม่เห็นทาง เธอกลัว หรือไม่
ได้ยินเสียงเธอ จะกลัวอะไร จับมือฉันไว้ ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม
ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล
ยังมีแสงดวงดาวจะคอยนำทางให้เราก้าวไป
เธอแน่ใจ
ฉันแน่ใจ
ทะเลสีดำ
ไม่นานไม่ช้า
หรือค่ำคืนเหน็บหนาว
จับมือฉันไว้
ทะเลสีดำ
ไม่ต้องหวั่นไหว
จะทำเช่นไร
กอดฉันไว้เธอ
ทะเลสีดำ
ทะเลสีดำ
ทำให้ฉันกลัว
เธอไม่ต้องกลัว
อาจทำให้เธอ นั้นต้องลำบาก
ไม่เห็นเป็นไร อย่าไปคิดมาก มันคงไม่ยาก เพียงเธอจับมือฉัน
เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม
ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล
ยังมีแสงดวงดาวจะคอยนำทางให้เราก้าวไป
เธอแน่ใจ
ฉันแน่ใจ
ฝั่งนี้อย่ายอม
ครับพร้อมกัน
ทะเลสีด
ทางนี้อย่ายอมเหมือนกันค่ะ ไม่นานก็ช้า ขอบคุณค่ะ
ำค่ำคืน
เฮ้ยอย่ายอมอย่ายอมอย่ายอม
เหน็บหนา ว
จับมือฉันไว้ เยี่ยมค่ะ
ทะเลสีดำ
ไม่ต้องหวั่นไหว
จะทำเช่นไร
กอดฉันไว้ เธอ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
ก็วันนี้สนุกมากๆเลยครับผมขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับ
โอ้ย มาเท่านี้เองเหรอ ก็ใช่สิบ้านเขาอยู่แถวนี้นี่ แหม
แล้วก็ ล้อเล่นอยู่
ค่ะก็เดี๋ยวทักทายกันเนาะ
ครับ อ๋อเราต้องทักทายแล้วใช่ไหม
ค่ะ หนึ่งสองสาม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมคชานะฮะนนทนันท์ครับ
คาเนสนะคะนิสาชนค่ะ
พวกเราสองคนก็มาจาก บ้าน True Fantasia หรือบ้าน AF นั่นเอง
ใช่ค่ะ ใช่แล้วอันนี้ F8
ครับ
อันนี้ F9 ค่ะอันนี้ยังเด็กอันนี้แก่แล้วนะคะ
ใช่
แก่แล้วใช่ปะ
มันก็ตามสบายแล้วแต่
อ่า
มันก็แก่แต่ตัวเลขเท่านั้นแหละ
อืม
อยากจะบอกว่าข้างในพี่แรงมาก
อ๋อ เดี๋ยว ไม่เนี่ยกลัวว่ามันไม่กลัวจะดีแค่ปากอ่ะไม่รู้อ่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูกัน
อ๋อโอเคถ้างั้นเดี๋ยวตอนนี้ให้คชา ไปพักผ่อนก่อน
นี่
ยังไม่ได้ไล่
ไล่พี่สละ
ยังไม่ได้ไล่แค่อยากจะให้ไปพักผ่อนก่อน
ทิ้งขว้างกันเป็นสิ่งของตลอด
ส่งมาซะขนาดนี้แล้ว